ตอนนี้ให้ดูทุเรียนนะครับ ลูกใหญ่ๆนะครับ เนื้อแน่นๆนะครับภูสวยๆจากสวนเลยนะครับ นี่นะครับ เรามาที่สวนเลยตอนนี้นะครับ
แต่อันนี้จะมีใช่ไหม
โอ้
ใช่
นะครับ
จะใหญ่จัง
นี่นะครับ มาที่สวนเลย
เออแต่เนื้อดีนะ
นะครับ
ถ้าภูไม่เต็มเนี่ยเนื้อดีมาก
จากลุงในสวนเลยนะครับ มืออาชีพเลยนะครับ นี่เรามา คุยกับเจ้าของสวนเลยนะครับ โอ้ลูกนี้ลูกใหญ่ๆเลยนะครับ จองได้เลยนะครับ ลูกนี้ นะครับ
ประมาณ3-4 โล
4 โลเนี่ย
นี่นะครับเยอะแยะเลยนะครับ ทุเรียน นะครับ ลูกใหญ่ๆลูกสวยๆทั้งนั้น
อ้าว
ดูการรับทุเรียนนะครับฝีมือมากเลยนะครับ เจ้าของสวนนะครับ คุณป้า
ฝีมือนะคะมันจะไม่ไหว
นะครับ สุดยอดเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ
อย่างเงี้ยแกดีกันเนี่ยน้ำแห้งดี
เราคัด
ใช่
คุณภาพนะครับ ทุเรียนแก่ๆนะครับคุณป้าเจ้าของสวนนะครับไม่แก่นะครับ มาเคลมได้ นะครับรับประกันนะครับสวนนี้ นะครับ ไม่ป้ายยา
อันนี้
นะครับ ไม่มีทายานะครับ สดๆจากสวน นะครับ นำโดยคุณเยี่ยมพลนะครับทุกวันนี้นะครับ เรานำทุเรียนจากสวนเลยนะครับ ไปขายให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้รับประทานให้อร่อยนะครับ เรารีวิวนะครับมังคุด จากสวนนะครับ นี่นะครับมังคุดจากสวนนะครับ นี่นะครับ หวานนะครับ อร่อยมากๆนะครับ เราจะมาดูนะครับ เนื้อ ข้างในนะครับ
เปลือกบางบางเลย
เปลือกบางมากเลยครับ เนี่ย นะครับ เนื้อขาวจั๊วะเลยนะครับ
สาธิตการกินด้วย
อย่างนี้นะครับ ลูกใหญ่นะครับ สนใจนะครับ สอบถามได้นะครับ ดูเนื้อนะครับ เนื้อ นี่เลยนะครับ เนื้อขาวๆนะครับ หวานมากเลยครับ อร่อยจากสวนเลยนะครับ อร่อยครับ
เหนียวยังเปลือก
เรามาดูทุเรียนนะครับทุเรียนสวยๆนะครับ นี่นะครับ ลูกสวยๆนะครับภูสวยๆนะครับ สดๆจากสวนนะครับเพิ่งตัดลงมาเมื่อกี้นะครับ ไม่มีป้ายยาแน่นอนนะครับ รับประกันจากเจ้าของสวนเลยครับ
ตอนนี้ยังไม่ไป
ใช้สารไหมใช้สารนะ
ไม่ใช่สารในการบำรุงเลยนะครับไม่ใช่ธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับ ธรรมชาติล้วนๆนะครับ ถ้าทุเรียนอ่อนนะครับส่งเคลมได้ครับ
<laughs>
ส่งมาเลยครับ ลูกใหญ่ๆก็มีนะครับวันนี้
ทำไมไม่ใช้สารเพราะว่าเจ้าของสวนแพ้สารเคมี
เจ้าของสวนแพ้สารเคมีนะครับ เลยไม่ใช้นะครับเราจะเพาะระยองนะครับ อันนี้ลูกไซส์ประมาณสักโลนิดๆนะครับให้ดูเนื้อนะครับเห็นไหมเนื้อนะครับ เปลือกบางนะครับ เปลือกบางมากเลยนะครับเปลือกบางประมาณสัก 0.5 เซนนะครับ 0.5 เซนนะครับ โหทุเรียนเนื้อหอมมากเลยนะครับ อันนี้เรารีวิวที่สวนเลยนะครับ มาที่บ้านคุณป้านะครับซึ่งเป็นเจ้าของสวนนะครับวันนี้เรามาดูทุเรียนนะครับ แต่ยังไม่แก่มากนะครับ คราวหน้านะครับ ประมาณปลายๆสักเดือนนะครับ เราจะมาลุยทุเรียนแปลงนี้นะครับ ให้มันแก่นะครับ จัดๆก่อนนะครับเราถึงจะมารับนะครับ ลูกค้ารับประทานรับรองนะครับ จากสวนนะครับ ท่านจะติดใจนะครับแค่นี้ครับ